สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS โฟกัสไต้หวัน กับดิฉันสุชาวดีจับพือ ก่อนเริ่มข่าวแรกวันนี้เรามาดูข่าวล่าสุดกันก่อนดีกว่าค่ะ หลังจากไต้หวันเปิดให้นำเข้าแรงงาน Indonesia วันนี้กระทรวงแรงงานประกาศว่าประเทศไทยมีความพร้อมตามแผนมาตรการป้องกันโรคแล้ว ดังนั้นจึงจะเปิดให้นำเข้าแรงงานจากประเทศไทยได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป สำหรับข่าวแรกวันนี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วทั่วโลกพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากสัปดาห์ก่อนหน้า และเมื่อวานนี้องค์การอนามัยโลกกังวลว่าไวรัสเดลต้าและโอมิครอนจะทำให้เกิดสึนามิของโรคระบาด ซึ่งไวรัสทั้งสองสายพันธุ์แพร่ระบาดรุนแรงในช่วงเวลาเดียวกัน สหรัฐค่าเฉลี่ย เจ็ด วัน พบผู้ติดเชื้อมากกว่า สองแสนหกหมื่นห้าพัน รายต่อวัน ส่วนฝรั่งเศสทุกๆวินาทีจะพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ สอง ราย นับตั้งแต่เกิดโรคระบาดทำให้ระบบการแพทย์ถูกกดดันอย่างหนักเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะไข้หวัดใหญ่ที่อาจตามมา และยังมีอีก ห้า ล้านคนในประเทศที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีน เมื่อวานนี้ฝรั่งเศสรายงานจำนวนผู้ติดเชื้อในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา เพิ่มขึ้นกว่าวันก่อนหน้านี้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สร้างสถิติใหม่ในประเทศและยุโรป หลายวันมานี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อทำสถิติใหม่อย่างต่อเนื่อง ทำให้ทางการรู้สึกกังวลมาก ในวันเดียวกันองค์การอนามัยโลกก็ได้แสดงความเห็นคล้ายกันระบุว่าเดลต้าและโอมิครอนล้วนมีการแพร่เชื้อที่รวดเร็ว ไวรัสทั้งสองสายพันธุ์แพร่ระบาดในช่วงเวลาเดียวกัน ซึ่งต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ ส่วนที่ออสเตรเลีย ซิดนีย์และบางเมืองในรัฐนิวเซาท์เวลส์เพียงวันเดียว พบผู้ติดเชื้อรายใหม่จาก หกพัน รายเพิ่มขึ้นทะลุ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ราย รัฐวิกตอเรียจาก หนึ่งพัน รายเพิ่มขึ้นเป็น สามพันเจ็ดร้อย ราย รัฐควีนแลนด์ผู้ติดเชื้อมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ติดเชื้อโอมิครอน เมื่อวานนี้โรงงานบริษัทฮั่นเสียงไถจงเกิดอุบัติเหตุฝุ่นระเบิดรุนแรง ทำให้พนักงานเสียชีวิตหนึ่งราย บาดเจ็บหกราย รายงานข่าวระบุว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่โรงงานหมายเลขแปด เครื่องเก็บรวบรวมละอองฝุ่นที่เกิดจากการตัดอลูมิเนียม อลลอยและแพลทินัม ทำให้เกิดระเบิดรุนแรง ส่วนสาเหตุการระเบิดกำลังสอบสวนอยู่ รถพยาบาลนำตัวผู้บาดเจ็บส่งเข้าห้องฉุกเฉิน บางรายพันผ้าด้วยผ้าก๊อซ บางรายอยู่ในภาวะช็อก เป็นพนักงานโรงงานบริษัทฮั่นเสียง เมื่อวานนี้เวลาประมาณ สิบนาฬิกาเกิดอุบัติเหตุฝุ่นระเบิดที่โรงงานบริษัทฮั่นเสียงในนครไทจง พนักงานเจ็ดคนถูกส่งตัวไปโรงพยาบาล ในจำนวนนี้นายเคอร์ไม่มีสัญญาณชีพตั้งแต่ก่อนส่งไปโรงพยาบาล และสุดท้ายก็ไม่สามารถช่วยชีวิตไว้ได้ ส่วนนายเฉินถูกไฟลวกระดับสอง สังเกตอาการอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ซึ่งมีผู้เห็นเหตุการณ์ถ่ายคลิปเหตุการณ์ไว้ได้ ประชาชนผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่าได้ยินเสียงดังมาก จากนั้นมีควันลอยพุ่งออกมา บริษัทฮั่นเสียงกล่าวว่าเกิดอุบัติเหตุที่โรงงานหมายเลขแปดที่กำลังผลิตชิ้นส่วนของเครื่องบินพลเรือน การตัดอลูมิเนียมอลลอยแพลทินัมทำให้เกิดฝุ่นจนเกิดการระเบิดขึ้น อย่างไรก็ดียังคงต้องรอการตรวจสอบหาสาเหตุการระเบิดต่อไป กองแรงงานนครไทจงได้ดำเนินการตรวจสอบแล้ว และมีคำสั่งให้โรงงานฮั่นเสียงหยุดงาน หากตรวจพบมีการละเมิดกฎหมายความปลอดภัยในที่ทำงาน ต้องระวังโทษปรับสูงสุด สามแสน เหรียญ อุบัติเหตุความปลอดภัยในการทำงานครั้งนี้ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคน บาดเจ็บหกคน บริษัทฮั่นเสียงกล่าวว่าจะรับผิดชอบอย่างเต็มที่ และกล่าวว่าพื้นที่ระเบิดอยู่คนละที่กับโรงงานผลิตเครื่องบินรบ ไม่กระทบการผลิตเครื่องบินรบ เช้าตรู่เมื่อวานนี้ตำรวจความมั่นคงแห่งชาติของฮ่องกงบุกค้นสำนักข่าวของ สแตนนิว และจับกุมพนักงานอาวุโส หก คน เดนิสโฮ นักร้องชาวฮ่องกงก็ถูกจับกุมด้วยเช่นกัน ตำรวจฮ่องกงชี้ว่า สแตนนิว มีพฤติกรรมเผยแพร่สิ่งพิมพ์ปลุกระดม สร้างความเกลียดชัง ดูหมิ่นรัฐบาลฮ่องกง จึงอายัดทรัพย์สินบริษัทแล้ว ต่อมา สแตนนิว ได้ประกาศเลิกกิจการและเลิกจ้างพนักงานทั้งหมด เมื่อเวลา หกนาฬิกาของเช้าวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ตำรวจความมั่นคงแห่งชาติของฮ่องกงบุกค้นบ้านพักของเฉินหลานเซิน ซึ่งเป็นรองผู้อำนวยการสื่อออนไลน์ สแตนนิว และเป็นประธานสมาคมนักข่าวฮ่องกงคนปัจจุบัน ตามคำสั่งศาลที่ถูกตั้งข้อหา สมรู้ร่วมคิดในการเผยแพร่สิ่งพิมพ์ปลุกระดม ต้องจับกุมเพื่อสอบสวนทันที เฉินหลานเซินได้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อถ่ายทอดสด แต่ถูกตำรวจห้ามไว้อย่างรวดเร็ว
我知，我聽下包幫辦講先。
ตำรวจความมั่นคงแห่งชาติของฮ่องกงปฏิบัติภารกิจบุกค้นตั้งแต่เช้าตรู่ ระดมกำลังตำรวจฮ่องกงรวม สองร้อย นาย บุกจับกุมตัวผู้บริหาร สแตนนิว หก คน และบุคคลสำนักข่าวของ สแตนนิว ยึดหลักฐานได้จำนวนมาก เดนิสโฮ นักร้องฮ่องกงอดีตกรรมการบริหาร สแตนนิว ก็ถูกรวบตัวตอน หกโมงเช้า และถูกนำตัวไปสถานีตำรวจ ต่อมาเธอได้แจ้งข่าวบนเฟซบุ๊กว่าปลอดภัยดี ตำรวจฮ่องกงชี้ว่าตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้วถึงพฤศจิกายนของปีนี้ สแตนนิว มีการเผยแพร่บทความปลุกระดม ที่ก่อให้เกิดความเกลียดชังและดูหมิ่นต่อรัฐบาลอย่างต่อเนื่อง และยังยุยงปลุกปั่นให้ผู้อื่นไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย ทางตำรวจได้อายัดทรัพย์สินบริษัทมูลค่าประมาณ สองร้อยสิบ ล้าน สแตนนิว ประกาศเลิกกิจการ หยุดอัปเดตและลบข้อมูลบนเว็บไซต์และโซเชียลมีเดียทั้งหมด หัวหน้าบรรณาธิการลาออกและเลิกจ้างพนักงานทั้งหมด พบกับ PTS โฟกัสไต้หวันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ